มาดูตอน slow intro เพลงนี้กันครับ เพลงนี้อยู่ใน key F minor ครับ เริ่มต้นด้วยสาย 5 ช่องที่ 8 ก็มีการบล็อกสาย ช่องที่ 8 นะครับ 3 ครั้งแล้วก็ลงมาสาย 3 ช่องที่ 5 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 8 6 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 6 8 อีกรอบหนึ่ง เหมือนเดิมสาย 3 ช่องที่ 5 แล้วก็มาสาย 4 ช่องที่ 8 6 แล้วขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 6 8นะครับเราซ้ำตัวเดิม ลงมาสาย 3 ช่องที่ 5 สาย 4 ช่องที่ 8 6 พอชุดที่ 3 ตรงนี้นิ้วนางเราจะมา ช่องที่ 10 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 8 10 ถอยหลังมาช่องที่ 8 6จากนั้นเราไปลง F minor 5 คู่ 5 ครับของ F สาย 6 ช่องที่ 1 ก็ นิ้วก้อยมาสาย 5 ช่องที่ 3 จากนั้นก็จะมาเล่นอุดบอร์ดให้บล็อกสายเหมือนเดิม สาย 3 ช่องที่ 10 pull off มา 8 สาย 4 ช่องที่ 10 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 8 10 สาย 2 ช่องที่ 8 9 11 ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 13 ลงไปสาย 1 ท่านะครับสาย 1 ช่องที่ 11 สาย 2 ช่องที่ 11 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 11 สาย 2 ช่องที่ 13 สลับกันก็ลงมาสาย 1 ช่องที่ 11 สาย 2 เหมือนช่องที่เดิม 11 สาย 1 ช่องที่ 11 มาสาย 2 ที่ 13 จะเป็นลักษณะนี้ แล้วถอยมาช่องที่ 11 สาย 2 9 แล้วก็ช่องที่ 8 hammer on มา 9 pull off มา 8 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 10 เดี๋ยวซ้ำหนึ่งครั้ง ลงไปสาย 2 ช่องที่ 9 8 9 สาย 3 ช่อง 10 มาดูท่อนโซโล่กลางครับ สาย 3 ช่องที่ 10 เหมือนเดิมครับสายช่องที่ 10 จะ pull off มา 8 ขึ้นมาสาย 4 ช่อง 10 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 8 10 สาย 2 ช่องที่ 8 9 11 ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 13 ถอยมาช่องที่ 11 13 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 11 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 8ครับ จากนั้นมาช่องที่ 11 ของสาย 1 นะ แล้วก็ถอยมาช่องที่ 8 hammer on กับ pull off สาย 2 ช่องที่ 11 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 8 แล้วก็ hammer on 8 11 8 สาย 2 ที่ 11 สาย 1 ช่องที่ 8 สาย 2 ช่องที่ 11 9 ครับ ถอยมาช่องที่ 8 9 แล้วก็ตัวนี้ 8 9 8 hammer on pull off สาย 3 ช่องที่ 10 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 8 กับ 9 hammer on pull off สาย 3 ช่องที่ 10 แล้วก็ตัวนี้จะเป็น pull off 10 มา 8 สาย 4 ช่องที่ 10 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 8 ดีดซ้ำหนึ่งครั้งแล้ว hammer on มา จากนั้นก็มาสาย 2 ครับมาถึงไล่มาถึงช่องที่ 13 13 ครั้ง 11 11 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 11 13ครับ ประจานนี้ แล้วก็ ตัวเดิมช่องที่ 13 pull off มา 11 สาย 3 สาย 2 ช่องที่ 13 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 11 13 แล้วก็ pull off 13 มา 11 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 13 สาย 1 ช่องที่ 11 ตอนนี้จาก 13 ทาง1ช่อง 13 สไลด์มาถึงช่องที่ 16 15 แล้วก็สาย 1 ช่องที่ 13 hammer on มา 15 ถอยมาช่องที่ 11 สาย 2 ที่ 13 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 11 11 13 แล้วก็ 11 hammer on มา 3 ถอยมาช่องที่ 9 แล้วก็ขยับมาช่องที่ 11 13 แล้วก็ hammer on กับ pull off 11 13 11 ถอยมาช่องที่ 9 แล้วก็ 11 9 ถอยมาช่องที่ 8 hammer on มา 9 pull off มา 8 สาย 3 ช่องที่ 10